ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้เห็นถึงความสำคัญที่ต้องเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จึงได้จัดประชุมวิชาการเนื่องในวันมหิดลประจำปี 2557 เรื่องการเตรียมความพร้อมทางการแพทย์เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 กันยายน 2557 ณมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ต่อองค์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ความจริงแล้วเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นก็คงมีการพูดกันมาหลายปีแล้ว แต่วันนี้ก็คงเป็นการเจาะลึกทางด้านของ ทางการแพทย์ทางการสาธารณสุข และก็ทาง เรื่องของ บุคลากรต่างๆที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขของ องค์กรต่างๆที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมต่อไปในอนาคต สมเด็จพระราชบิดา แล้วก็สมเด็จพระราชมารดา ซึ่งสองพระองค์นั้นก็มีคุณูปการกับวงการแพทย์และวงการสาธารณสุขของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งด้วยพระบุญญาบารมีของพระองค์ท่านนั้นก็คงจะช่วยให้การศึกษาทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขของแม่ฟ้าหลวงนั้นได้เจริญเติบโตรุ่งเรืองไป เป็นอย่างดีนะครับ แม่ฟ้าหลวงตั้งสำนักวิชาที่เกี่ยวกับวิทย์สุขภาพขึ้นมา คงมิใช่เจตนาเดียวที่ต้องการผลิตบุคลากรทางด้านนี้ให้กับประเทศเท่านั้น ก็คือเราอยากจะใช้กลไกของการศึกษา และการผลิตบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของแม่ฟ้าหลวงนั้น เป็นเครื่องมือ ในการที่จะสร้างมิตรและลดศัตรูกับประเทศเพื่อนบ้าน ยุคของ AC คืออาเซียน Community นั้นเนี่ย มันเป็นยุคของการไม่มีพรมแดน แต่ถ้าไปมาหาสู่บนพื้นฐานของความไม่เข้าใจ การดำเนินการไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามได้ยาก เพราะฉะนั้นแม่ฟ้าหลวงจึงใช้ยุทธศาสตร์ตรงนี้กับทุกสำนักวิชา ที่จะใช้เครื่องมือทางการศึกษาของแม่ฟ้าหลวงนั้นทำให้เกิดมิตรกับประเทศเพื่อนบ้าน เราจึงให้ทุนการศึกษา เราจึงเอื้อเฟื้อเราจึงยื่นมือเข้าไปช่วยและดึงเขาเข้ามาร่วมมือกับเรา ในทุกกรณี
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป